เอามาเยอะอย่าเดินไปหายายสิมาอยู่ไกล
เดินไปหายายไปยายจะยายจะดูหนูยายจะดูหนูเต้น
เอาเร็วไปเต้น
แอบมาตรงนี้
เออยืนตรงนั้นแหละลูกเต้นกันนะเต้น เต้นแดงๆเต้นดีเต้นสวย ไออินเต้นดิไอแอฟเอาอีกแล้ว บอกให้ไปเต้นเร็วๆมาเต้นกับอินเร็วๆอินเต้นคนเดียว อืม อินเต้นดิเด้งเด้งให้น้องมันเด้งตาม เออเออ
เป็นอย่างนี้ก็ได้
ต้องให้มันต้องให้มันเต้นเอง เออเออเออ
เฮ้ย
เอาเร็ว อินนี่ก็บ้าอะไรมันได้อินนะ <laughs> เหมือนคนบ้าเลย เออเออเออ ดูดูเต้นแบบพวกหน้าหน้าเนี่ยหน้าขันมากอะ ทำหน้าหมูด้วยทำปากหมูด้วยหมู อินข้างนอกเขาคงตกใจไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรกันวะ
ก็เป็นไง